สวัสดีครับ ผมท็อปจากเต็นท์รถ Top10Garage รถมือสองคุณภาพดีต้องที่ Top10 Garage นะครับวันนี้ มาพบกันในช่วง เทศกาลปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับใครได้ชม คลิปนี้นะครับช่วยไลค์ช่วยแชร์ ช่วยจด ลิ้นพันตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะช่วย กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ขออวยพรนะครับให้ FC และก็ลูกค้าของ Top 10 Garage และคนที่ได้ดูคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเฮงๆรวยๆปังๆกันนะจ๊ะอ่ะมา วันนี้ ตัดตอนเลยเข้าสู่คอนเทนต์เลย ปีใหม่แล้วเทศกาลแล้วนะ ให้รางวัลกับชีวิตตัวเองและครอบครัวหรือยังสำหรับรถ7ที่นั่ง ยอดฮิตติดอันดับเบอร์หนึ่งเลยหลับตานึกถึงอะไร Fortuner แล้วนึกถึง Fortuner คุณหลับตานึกถึงสีอะไรสีขาว หลับตาอีกทีนึกถึงอะไร TRD ขับ4และผมบอกเลยผ่อน 12,000 กว่าๆแค่นั้นนะ ตื่นเต้นนะ แล้วก็ถ้าดูคลิปนี้นะครับอยากติดต่อโทรมาได้ที่เบอร์ 08048041 และอีกหนึ่งเบอร์ 08048043 หรือ LINE @top10garage นะครับนะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยมานะครับผมอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกหากคุณมาจากทางบางใหญ่ข้ามบรมมาพัวก่อน BYD P P S P ทางเข้า2ด้านในสุดเต็นท์ Top 10 Garage นะครับป้ายเบอร์เริ่มนะครับนะ รถสภาพมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งทุกคันอีกเช่นเคยนะครับผม ดูไลน์นี้ได้อะไรบ้างถ้าดูแล้วไม่ได้ก็ไม่ต้องดูนะครับนะ ผมบอกเลยมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะของแถมจัดหนักจัดเต็มและจบจอง999 บาทได้อะไรบ้างเดี๋ยวมาบอกนะครับแต่ที่แน่ๆจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถบ้านจ้ามานะครับ คันนี้เป็น Toyota Fortuner เครื่อง 3,000 นะครับ ขับ 4 TRD เกียร์ออโต้นะครับ Airbag ABS นะครับผมนะแล้วเดี๋ยวดีรายละเอียด ผมบอกเลยนี่คือบรรทัดฐานสำหรับรถที่ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากศูนย์ทะเบียนเป็นเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังหรือตัดดามชัสซีหากตรวจพบเจอเราซื้อคืนทุกกรณีราคาเต็มมา TRD ดูไว้นะจ๊ะหน้าตาเป็นแบบนี้จากกระจังแบบนี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์อย่างนี้นะครับรถคันนี้สวยเลยทีเดียวนะครับไฟตัดหมอกใสๆนะครับและตัวอกล่างต้องปั๊มว่า TRD นะ ชุดแต่งรอบคันต้องมีเพลท TRD ขอเน้นและย้ำว่า TRD หน้าตาอย่างนี้และโทนสีสีขาวของ TRD ตัวหน้าแชมป์ ดูไว้นะนี่คือสีเดิม ดูไว้นะครับแล้วมีกระจมูกอย่างนี้นะครับนะกระจกนะครับมุมนะครับต้องมีแบบนี้นะครับเพราะนี่คือขับ4นะครับนะกระจกบานหน้านะครับ เป็นโตโยต้าเดิมโรงงานนะครับนะแผงจิ้งหรีดพลาสติกดูดีนะครับใบปัดดูได้นะหลังคาดูเลยเอาให้มันละเอียด นะครับนะ ละเอียดละออกันไปเลยสีไม่มีผุพองนะครับแหลกเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับนะอ่ะเราไล่มาทางนี้ก่อน นะครับนะแม็ก TRD แท้นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วเขาปั๊มอย่างนี้นะจ๊ะสำหรับตัวที่เป็นหน้าแชมป์นะครับปั๊มอย่างนี้เลย TRD ไม่ใช่แม็กเก๊ไม่ได้ขับ2หรือขับ4ตัวธรรมดาแล้วมาทำ TRD นะครับนะ จานเบรกนะครับ เห็นไหมไม่ได้กินเป็นร่องเป็นรอยผ้าเบรกเต็มนะครับยางดอกเต็มนะครับนะ แล้วก็ช่วงล่างนะครับเห็นไหม ปลอดสนิมกันเลยทีเดียวเพราะรถที่ผุผุพังพังเต็นท์ Top10 Garage ซื้อไม่เป็นจ้าซื้อเป็นแต่รถสวยคุณภาพดีนะครับแล้วก็การันตีโดย QAQC ทุกคันเลยนะครับและตอนออกรถไปนะ หากมีอะไรโทรมาจบช่างยนต์จ้านะไม่ใช่นักขายพูดนะครับผมนะและเจ้าของเต็นท์เองขายเองบริการกันแบบถึงมือทุกระดับประทับใจแน่นอนสีด้านข้างเต็ม นะครับมีตกแต่งมานิดหน่อยนะโป่งเดิมโรงงานนี่มาครบนะสติกเกอร์ TRD เดิมๆมาครบนะแล้วมี เห็นไหมนี่กระจก หุบพับนะครับนะเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็มีแต่ง Kevlar มานิดนึงนะครับนะเขาแปะมาบอกให้รู้ว่านี่คือขับ4นะครับบันไดเดิมนะครับมาอยู่ครบนะครับแล้วก็มือดึงต้องเป็นโครเมียมอย่างนี้นะจ๊ะ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อย เห็นไหมกระจกเดิมโรงงานนะไล่เลยไล่เลยนี่ เดิมโรงงานนี่ต้องแบบนี้รถที่ไม่เคยชนนี่โตโยต้าทุกบานนะจ๊ะรอบคันนะจ๊ะ อ่ะเปิดมา เป็นไงแผงข้างนะครับนะของ TRD ต้องเป็นหนังรู ดูไว้ท่องไว้จำไว้จะได้ไม่ต้องโดนแหกตาแล้วมาบอกว่าผมขายรถแพง โอ้โห นะทักกันจังไปเจอคนแปะติ๊กเกอร์ TRD มาบอกว่าของผมแพงจังเปิดรถใส่กันสิว่ามันคือ TRD แท้เปล่ายอดจัดก็คนละเรื่องแล้วครับผมนะฮะเบาะหนังนะตรงนี้ต้องเป็นรูอย่างนี้นะเบาะตัวนี้ นะครับสำหรับตัว TRD หน้าแชมป์ต้องปั๊มคำว่า TRD เห็นหรือยัง นะเห็นกันหรือยังและภายในโคตรสวย นะครับไม่มีกลิ่นอับชื้น นะครับไม่มีริ้วมีรอยไม่มีขนหมาขนแมวนะครับนะแอร์แบ็ก2ใบนะครับตรงกลางต้องเป็น Kevlar นะครับจอต้องเป็นแบบนี้นี่จอเดิมโรงงานนะครับไม่ใช่จอจีนเอามาใส่แล้วบอก TRD นะครับมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับนะ แล้วก็เห็นไหมตัวพวงมาลัยนะครับหรือหัวเกียร์นะครับต้องเป็นหนังรูและเย็บด้ายแดงแบบนี้คือ TRD นะครับ มา ต่อ สภาพรถสวยไม่สวยตัดสินใจเอาเองแต่ผมบอกเลยว่าโคตรสวยแล้วมันอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับประตงพลาสติกไม่มีแตกนะครับนะตรวจกันให้โคตรละเอียดยิบกันไปเลยนะครับนะเบลเวลาเราตรวจนะกระชากเนี่ยถ้ามันกึกอย่างเงี้ยโอเคมันใช้ได้นะครับนะน็อต FC น็อตไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนและสำหรับท่านที่เพิ่งเคยเข้ามาดูเต็นท์นี้เขาตรวจรถกันละเอียดอย่างนี้ครับโดย QAQC นะครับน็อตไม่แกะทั้งคันจำไว้นะจ๊ะ ซื้อรถที่นี่ไม่ต้องไปนั่งลุ้นอยู่นะครับว่ารถเป็นยังไงกันบ้างบอกเลยโคตรสวยและซื้อได้เม็ดอาร์คอยู่ครบจบทุกกระบวนท่าแน่นอน นะครับรถไม่เคยมีตีลังกานะครับถ้าไม่มีเม็ดอย่างนี้อย่าไปซื้อมันนะครับ นะ ต่อ inner มาเต็มครับนะฮะเทศกาลนะครับนะ เบาะเป็นยังไงนะตัวนี้ต้องอยู่ครบนะไม่ได้ไปหุ้มมาใหม่นะครับนี่หนังเดิมโรงงานนะครับหนังแท้นะครับนะผ้าหลังคาสวยๆแอร์3ตอนไม่ต้องมานั่งแย่งแอร์แย่งอากาศหายใจกันนะครับนะ แล้วก็ตัวแผงข้างนี่ ก็ต้อง Kevlar อีกเช่นเคยและหนังรูอีกเช่นเคย นะครับนะรถสวยเลยทีเดียวและเม็ดอาร์คนะอย่าไปหาตรวจแค่เฉพาะมุมนี้ดึงมุมนี้ก็ได้นะแล้วก็ต้องมีเม็ดอาร์คคืออะไร ตอบ เวลาคุณดูสารคดีสายพานรถมันเข้าไปนะครับผมเขาจะไม่ใช้คนหรือบุคลากรนะครับในการเชื่อมเขาจะใช้แขนหุ่นยนต์มันใช้ประจุบวกและลบและจี้เข้าไปมันจะเกิดเม็ดอย่างนี้ขึ้นมานะจ๊ะและถ้าไม่มีมันไม่เดิม ต่อยางเต็ม นะแม็กแท้เห็นยังเห็นยังบอกแล้วนะ นะ ช่วงล่างนะครับปลอดสนิมนะครับแชสซีสวยๆนะครับและซื้อรถนะครับอย่ามัวแต่ดูภายในภายนอกนะครับอย่าดูแต่สีนะฮะให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับเพราะมันนั่งอยู่บนแชสซีครับหัวใจของมันคือตรงนี้ด้วย นะครับเพราะพื้นฐานก็คือรถกระบะ ครับนะ กระจกโตโยต้า นะครับ มาไฟท้ายเป็นโดนัทนะครับเครื่อง 3,000 เห็นไหม D4D VN Turbo ประหยัดไม่ประหยัดอ่านดูนี่ VN Turbo นะครับขับ 4 ด้วยนอกจากช่วยเหลือตัวเองเวลาติดลมยังช่วยเหลือได้ด้วยจ้านี่ไม่ถอดนะครับนะอยากจะลากเรือเจ็ตสกีแจ้งคันนี้บอกเลยโคตรเหมาะนะ เห็นยังนะเพจที่นี้ให้กันรอยนี่สติ๊กเกอร์เดิมจากศูนย์นี่เห็นยัง ไม่แกะออกนะครับรถไม่เคยสะกิดท้ายนะครับโลโก้มาครบกล้องมาครบทะเบียนนี้ นะครับช่วงล่างเป็น VSC นะครับกันรถหมุนถลายลื่น TRD เห็นหรือยังไฟไม่มีแตกนะครับไล่ฟงไล่ฝ้ามาครบเพราะเป็นกระจกบานเดิมโรงงาน นะครับ ไม่ใช่กระจกเทียม เห็นหรือยัง สปอยเลอร์บนก็ต้องเป็น TRD นะครับปั๊ม ด้วยว่า TRD นี่แหละของจริง นะครับเปิดมาฝาท้าย และนี่คือเซอร์ไพรส์นะครับ คันนี้ ฝาท้ายไฟฟ้านะจ๊ะ ท็อปสุด นะ นี่ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับ รถสวย เดิมๆแตนๆนะครับ นะตัวนี้ก็สามารถปรับพับขึ้นได้ด้วยนะครับเมื่อเวลาคุณจะซื้อของนะครับเข้าบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับนะช่วงสิ้นเดือนต้นเดือนหรือเทศกาลไหนก็ตามแต่นะครับ นะพับขึ้นได้ทั้งซ้ายและขวาและคล้องไว้นะครับนะอันนี้พับให้ดูนะส่วนใหญ่ลูกค้ารู้อยู่แล้วนะครับว่ารถอเนกประสงค์เนี่ยนะเป็นยังไงและนี่คือยอดฮิตของรถอเนกประสงค์จ้าน็อตไม่เคยแกะเห็นยัง ไม่เคยแกะ ไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนให้ดูสติ๊กเกอร์ใส่อย่างนี้ด้วยมันมีไหม มันมีไหมทั้งซ้ายและขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบไหม นะถ้ายังไม่รู้นิยามคำว่าเม็ดอาร์คย้อนกลับไปดูต้นเทปนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าครับ และนี่คือเซอร์ไพรส์ครับ คันอื่นไม่มีนะครับ นะกระจกนะโตโยต้าทั้งแถบนะครับนะ และฝั่งเนี้ยจะต้องมีไล่ฝ้าด้วยนี่คือกระจกเดิม ครับสีเต็มนะโป่งครบแชสซีดูดีนะเห็นไหมเลขแชสซีนะครับไม่มีการตอกนะจ๊ะไม่มีรอยผุนะจ๊ะยางเต็ม นะครับนะช่วงล่างปลอดสนิม นะครับผม มา อย่างหนึ่งบอกความรู้หน่อยนะ ถ้าเป็นตัวขับ4นะครับนะน็อตจะเป็น6รูด้วยนะครับผม นะมือดึงเป็นโค ฟรีมาดูดีนะครับและตัวนี้ cruise control นะครับติ๊กเกอร์มาครบนะครับบันไดมาครบและตัวนี้มีถาดให้ด้วยนะครับนะกันรอยนะครับ นะแหวนเงี้ยโดนอยู่แล้วนะครับนะกันรอย นะครับเบาะดูดีนะครับ แล้วก็ ให้ดู เดี๋ยว เบาะหลังเป็นไง มีริ้วมีรอยไหมมีรอยขาดไหมไม่มีบอกเลยคันนี้ดูแลมาดีจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวไม่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันหน้ารถนะผมเองไม่ได้ท่องจำนะครับรถเต็นท์นี้ไม่เคยกอไมล์ครับนะฮะนะต้องไปสตาร์ทดูนะครับแล้วก็ตัวแปะตรงนี้นะต้องอยู่ครบนะครับนะ ตรงนี้ นะท่องจำเอาไว้ Kevlar หนังรูปั๊ม TRD นะครับนะ สติ๊กเกอร์ ประตูนะครับ รถไม่เคยชนติ๊กเกอร์ต้องมาครบนะครับนะตะเข็บนะครับใช้เล็บจิกและปล่อย นะตรวจละเอียดพอไหมสำหรับลูกค้าออนไลน์ คุณมาคุณตรวจไม่เป็นก็เท่านั้นนี่ตรวจจบกลางอากาศไปเลยจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านแหละถ้าคุณดูคลิปนี้จบจอง999 บาททำไมต้องจอง คุณโทรไปจองตั๋วหนังต้องจองไหม กูจะขึ้นเครื่องบินต้องจองไหมนี่ซื้อขายรถนะครับไม่ใช่จักรยานจักรยานผมยังต้องจองเลยนะครับแต่หากไม่ผ่านผมโอนคืนเต็มไม่หักนะและอย่าบอกว่าอยู่ไกลถ้าไม่ใช่3จังหวัดชายแดนหรือเวียงจันทร์หรือพม่าอย่าพูดคำนี้เพราะเขาไปหมดให้ไปดูโปรไฟล์หน่อยเขาส่งลูกค้าทั่วประเทศนะครับนะ และจบจอง999 บาทได้อะไรบ้างผมฟรีค่าจัดให้ 10,000 ภาษีพรบหากขนส่งบังคับต่อหน้าที่ผมอีก 405,000 น้ำมันเต็มถังนะ 2,000 กว่าเคลือบแก้วและอบโอโซนให้ด้วย 12,000 เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องกรองเครื่องให้อีก 4,000 พอไหมอยากได้อะไรอีกนะครับเสิร์ฟให้ถึงในมือถือแล้ว ใน PC แล้วในโน้ตบุ๊กแล้วนะทั้ง iOS และ Android นะ ไม่ละเอียดตรงไหนบอกมาเอาให้ยิบเลยนะครับนะ อ่ะมาต่อ น็อตไม่ยัง ไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชน นะครับเบาะไฟฟ้า ใช้ได้นะครับนะเบาะสวยๆเลยนะครับพวงมาลัยนะครับต้องเป็นหนังรูนะจ๊ะและเย็บดำด้ายแดงแบบนี้นะจ๊ะนี่คือ TRD จ้านะ multifunction cruise control มาครบแอร์แบ็กนะแล้วเนี่ยดูตัว cruise control ดิ ไม่เคยแกะ cruise control แปลว่าอะไร อ่ะ อธิบายให้ เวลาคุณขับไป นะคุณแตะตัวนี้ปุ๊บคุณยกเท้านะ ออกจากคันเร่งได้เลยนะ แล้วพอมีต้องการชะลอความเร็วนะครับคุณแตะตัวนี้นะครับมันก็จะเข้าสู่โหมดเหยียบคันเร่งปกติเข้าใจแล้วนะเอาแบบง่ายๆศัพท์ชาวบ้านนะพลาสติกไม่มีแตกหักนะครับช่องแอร์ไม่มีแตกหักรถไม่มีริ้วรอยใช้มาดีนะ เป็นไง inner มาเต็มเหนื่อย เหนื่อยแต่ก็ยอมครับนะฮะพอตรวจรถมันต้องละเอียดละออกันอย่างนี้นะครับนะแผงข้างนะดูดีนะครับระบบไฟฟ้าดูได้เลยกุญแจเป็นรีโมท นะครับมาครบ2ดอกนะครับเต็มใจขายฮะ ให้2ดอกครับนะฮะ ชึ่งเดียวติดปะ ไม่เท่าไหร่ เอาให้ละเอียด 144,000 นะ ไฟเครื่องไม่โชว์นะแอร์แบ็กไม่โชว์ ABS ไม่โชว์ฟันเฟืองเกียร์ไม่โชว์แสดงว่ารถอะไรรถไม่มีปัญหาชัดนะ ผมเนี่ยแหละครับช่างยนต์จะสอนตรวจเองนะครับนะกระจกไฟฟ้า4บานใช้ได้ไหมเอาให้ละเอียด นะ ชัดเจนนะ แอร์เย็นไหมแอร์เย็นนะครับนะระบบไฟนะครับและก่อนปล่อยรถนะครับนะช่างนะครับนะเขาจะเช็คของเหลวลมยางระบบไฟ cleaning ภายนอกภายในและตามที่แถมทั้งหมดนะครับ มาต่อ นะครับ จานเบรกหน้าเป็นยังไงนะ ดูดีไม่เป็นร่องเป็นรอยเพราะเบรกเต็มนะครับแม็กไม่มีรอยนะครับนะ ยางนี่ดอกเต็มนะครับนะ ช่วงล่างนะครับด้านหน้าชัดทรงชัดซีข้างหน้าเป็นไงนะโช้คมีรั่วซึมไหมไม่มีนะสนิมมีไหมไม่มี นะ และคันนี้เขามีเนี่ยเห็นไหม accessory เนี่ยแต่งเพื่อให้มันเข้ากับความเป็น TRD นะมีครอบไฟหน้ามีครอบแก้มนิดหน่อยนะครับนะแล้วก็ครอบไฟเลี้ยวเป็น Kevlar นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ดาด้า ตากล้องเดี๋ยวช่วย ยกฝากระโปรงหน่อย หนึ่งจึงหนึ่งจึงหนึ่งขึ้นไหม ไปดึงเลยครับ ได้แล้วได้แล้ว นะครับและตัวนี้นะครับนะ เห็นไหมมีโช้คฝาหน้าด้วยนะครับนะสตาร์ทกันให้ดูเนี่ยนะ เครื่องเป็นยังไงฟังเนี่ยเอาไม้ไปใกล้ๆเนี่ยไม้ไปใกล้ๆฟังกันนะครับ นะควันไม่ดำนะเครื่องไม่สะท้านนะครับสายพงสายพานไม่แตกลายงานะครับนะ ภายในเครื่องเนี่ยมันสะอาดหรือเปล่าเนี่ยให้ดูน้ำที่มันวนออกมานะครับนะน้ำมันดันไหมดูสตาร์ทอยู่ดูนะครับนะ แอร์เย็นนะครับนะ ซ็อกเก็ตสายไฟนะครับเดิมหมดนะครับนี่คือ ABS นะครับนะฉนวนเนี่ยเห็นไหม นะตรงฝากระโปรงกับตรงแผงจิ้งหรีดเป็นยังไงเดิมไหมเดิมนะครับฝาหน้าเป็นไง เดิมไหมนี่ปั๊มไว้นะโตต้าเห็นยัง นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเหล็กรูกลมไม่คมเลยเดิมไหมล่ะ น็อตไม่แกะเขาเรียกว่าเดิมไหมครับเดิมครับ นะครับคานหน้านะครับตัวปั๊มตัว R นะครับเดิมครับ ไฟหน้าเห็นไหมฮะสติ๊กเกอร์เดิมเดิมครับ นะสติ๊กเกอร์ใสนะครับคานหน้านะครับอยู่ครบนะครับไม่มีรอยโป๊นะครับและคานหน้ามีตัวเลขนะครับ นะเหล็กรูกลมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนี่สอนละเอียดยิบเลยนะครับ นะฮะ มีหลายคนครับผู้รู้นี่มาแยะ ตรวจรถไม่เป็นครับโคตรเซ็งครับ นะฮะ นะเอาให้โคตรละเอียดกันแบบนี้นะฮะนี่ปั๊มเนี่ยตัว L เป็นไง ฝั่งนี้ต้องเป็น L ฝั่งนู้นต้องเป็น R นี่คือเดิมนะครับน็อตไม่แกะนะครับ นะฮะสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับแบตดีไม่ดีนะคุณรู้อยู่แล้วนะครับนี่น้ำมัน power ของลงของเหลวโอเคหมดนะครับนะ <coughs> แล้วก็ตรวจดี เครื่องหลวมไม่หลวมนะครับให้ชักก้านนะครับนะดูว่าควันพุ่งไหมนะบอกเลยคันนี้ซื้อได้นะครับ และอยากละเอียดกว่านี้นะ นี่ช่างยนต์ฮะมีที่วัดกำลังอัดครับนะ recheck นะครับกล่องเครื่องกล่องเกียร์กล่องแอร์แบ็กและกล่อง ABS เราใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบทั้งหมดนะครับแล้ววัดความหนาสีนะครับ เลิกได้แล้วนะฮะ ไอ้แบบนี้นะฮะ พอนะฮะมันเชยครับมันโบราณเลยฮะ นะเขาวัดกันเลยเป็นมิลลิเมตรครับที่นี่มีฮะนะฮะไม่ต้องมายืนเล็ง ฉันว่าโอ้โหโคตรเก่งเลยฮะอย่าหาทำนะครับน่าอายครับ ชัดเจนนะครับ วันนี้ไลฟ์นานนิดนึงฮะเพราะไปเจออะไรแปลกๆมาครับ ก็เอาให้มันละเอียดนะฮะ แต่เอาให้มันตรงกับชาวบ้านด้วยนะฮะบนโลกใบนี้นะครับผมนะฮะ นะและขอเน้นและย้ำคันนี้นะครับ คือ Toyota Fortuner เครื่อง 3,000 ขับ 4 TRD แท้ นะครับนะ เกียร์ออโต้ Airbag ABS Quick Control Air Digital เบาะไฟฟ้า เบาะหนังภายใน Kevlar เดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยๆ อย่างนี้นะครับ ปี 2013 รถไมล์แสนต้นนะครับ140,000แบบนี้ บริการดีๆ อย่างนี้ ของแถมอย่างนี้ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านอย่างนี้ ผ่อนแค่12,000กว่า ซื้อเถอะ นะ วันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้พูดเยอะมากเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ